I swear to God, man, I'ma make it soon.
ฟิว ไหลได้หมด ไหลได้หมด
Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open.
ไอ้ยุ้ยเหี้ย เอ้ย
They start to notice that I'm in motion.
วิ่งโคตรคมไอ้ เหี้ย
There is no potion,
จ้ะ
you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
ว่าแม่ง ถือมากเลยนะเพื่อน
Never stop, never stop, there ain't no time to fall.
สวย
Try to live, get it up, you got one life to pop.
เออ สวย
Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all.
เอากี่โอ้
When you finally get that.
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ こんにちはครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ HYUZU และในเกมนี้ผมกดมากับเพื่อน2คนนะ แล้วดันเจอเป็นหมิง offlane นะฮะทุกคน นี่มาศิษย์หลวงป๊านี่หว่าในเกมนี้อาจจะได้ยินเสียงของเพื่อนผมด้วยนะทุกคน ถือว่าเป็นสีสันของคลิปไปนะ
เหี้ยเอามาเชื่อมใคร
อ๋อกลัวไอ้ฟิลตายใช่ไหมกลัวไอ้ฟิลตายแล้วแบบกด ulti ส่งเลือดให้ไอ้ฟิลเลือดเต็มเหรอ
อ๋อ เออกลัวตาย เออเออใช่ใช่ว่ายังไงก็หลุดไอ้เหี้ยแม่งไอ้ฟิวกด skill สองก็หลุดแล้วไอ้เหี้ยจากมิงอ่ะ ถ้าไม่อยู่กับประชิดจริงๆอ่ะ
ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาดูกันนะว่าหมิงเนี่ยจะเล่นได้ไหมทุกคน
กูให้เลือกระหว่าง ล้างกับเปิดตา เออจะแล้วแต่ใจกู
เปิดตาก็ได้เพื่อน เปิดใจก็ได้เปิดตาก็ดีตาเลย
เปิดตาเหรอ
แล้วเหมือนว่าหมิงเนี่ยจะชนเลนกับลิงนะครับ ไม่รู้จะรอดไหมนะ
เมื่อกี้ที่กูเพิ่งเล่นรหัสกูเสร็จ
พอผมจะเริ่มจากฟาร์มบูไปก่อนนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วว่าผมเนี่ยเป็นโรคบัฟฟ้าซินโดรมนะ
แม่ง ขอรวบสักหนึ่งที โอเค
แล้วช็อตนี้ครับทุกคนดูศิษย์หลวงป๊านะ
ไปไปไป
เรียบร้อยครับ กระบาลร้าวนะขี้แตก
แต่ว่าเอากูก่อนได้เลยได้เปรียบ
อย่าไปรับเลนนะครับ ไม่งั้นเสียเงินฟรีนะ
ต่อยเช็คเพื่อนต่อยเจ็บ
แล้วกูตีทำไมวะแม่ง
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหลมจังวะ เออว่ะ
อยากฟิกแล้ว
ก็เพื่อนผมเนี่ยเป็นกบกับ
ต่อไปถ้าเกิด
มวยนะ
เดี๋ยวกูต้องรีบพามึงเว
เราก็ไล่ฟาร์มตาม
ลสี่ด่วน
timing เหมือนเดิมนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะ เมื่อกี้มารับ wave มา
เลย
ๆอ่า ใช่ไหมเน็ตเน็ตกูปิง
ก็คลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะ เพราะเดี๋ยวเสียงมันจะ
โอเคไอฟิลสี่แล้ว
สะท้อนกันกับเพื่อนนะ
กูถ่ายโชว์ท่าเท่ไอ้เหี้ย
ไอ้ ทีเดียว
ตาย
ถือว่าฟังเสียงเพื่อนผมไปแล้วกันนะ
เนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยถอยเถอะ กลางกัน
กูว่ากูจะฟิกรอบแต่ไม่ได้
ในช่วงต้นเกมนะครับที่จริงเราแทบไม่ต้องกด ulti เลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเบามากครับ คือเปิด ulti นี่แบบ
เอ้า
ฮะแล้วดูลิงมันติดขี้แล้วลิงฝั่งกูไม่ติดเลย
ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคน แล้วช็อตนี้เพื่อนโดน
ไอ้เหี้ย
ลิงทุบไปแล้วนะ พอดีว่า2เกมที่แล้วนะครับ ลิงอยู่ฝั่งตัวเองนะ แล้วลิงเขาแบบทุบไม่ติดคีเลย
เฮ้ยยูเอมึงรู้ดีแปลกๆแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เชื่อกูมันจะเดินมาโยนตรงกูได้ดิ เนี่ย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  เนี่ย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 
โอ้ไม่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 ใช่หรอก
รวบ ไอ้งัดกลับมาได้ปะ สวย
โอ้โห
โอ้
ลูดไอ้เหี้ยหลุดคอมโบ
โอ้โห
ไอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยจบแล้วเพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
นี่ไงไม่ดูวิธีการเล่น
พอพอพอ
ไปล่างนะไอ้เหี้ย
มวยช่องผมไง
นะ นาคอน่าจะ นาเนี้ยไม่ทันละมันเห็นมึงละ
เห็นกูแล้วแหละ
รอสักพัก เอาเล่น เอาเอาบ้านมันได้ปะ
เอ้ย ไป
เดี๋ยวเรามาเคลียร์กลางแทนเพื่อนนะ
ออมเล่นปะเฮ้ยเนี่ยกูปิง
โอ้แม่ง ที่ผมโอ้โห บอกขอบใจที่ผักกูเนี่ย
ฟิลฟิลไหลได้หมดไหลได้หมด เหี้ยเนี่ย
ยิงไม่เข้าอ่ะ
ช็อตนี้ผมไม่น่ารอดนะ นาคอเข้ามาเติมนะครับ
มาคอสมาด้วยไอ้เหี้ย
เราไม่ถอยไง เราห้าวไง เรียบร้อย แล้วกลับมาอีกทีเป็นนาทีที่7ครับทุกคน ผมไปฟาร์มมานะ ตัดไปเลยแบบมันไม่มีอะไรนะครับ แล้วลิงเข้าครับจังหวะนี้ โอ้โห คีย์เขาติดดีมากเลยนะ แล้วกบผมรวบสวยๆแบบนี้ เรียบร้อย
ไอ้ยุ้ยเหี้ยเอ้ย
นาคอสเข้ามาก็ไม่น่ารอดนะ
ยุ้ยโคตรคมไอ้เหี้ย
เก็บ3ไปนะทุกคนเพื่อนเล่นค่อนข้างดีเลย
แต่คุ้มแต่คุ้มไอ้เหี้ย ไม่คมเกินอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปทำเลนต่อนะครับ trick เล็กๆน้อยๆนะ skill 1เรามันทำอย่างนั้นได้นะ แบบข้ามกำแพงนะครับทุกคน ก็เอาไว้ใช้หนีได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้หมดไปก่อนนะ ช็อตนี้ว่าจะหลอยป้อมแต่ลิงเข้ามานะ
เมื่อกี้มึงรวบสวยมากเพื่อน
เนี่ยผม ulti ไม่เคยทันเลยนะครับ โดน
อ้าวโดนลิงชัดดาวน์
ลิง combo ชุดเดียว
ด้วย
เรียบร้อยเลย แล้วเหมือนหมิงจะโดนนะ
เหี้ย
ผมขอ buff ฟ้าแป๊บนึงนะ
ไม่หมิงไหวจริงเหรอ
แล้วหมิงเก็บอาดูอินไม่ได้เฉยเลย
ที่แล้วหมิงมันได้ด้วยไง
นี่มันศิษย์ หลวงป๊าของจริง
จ้ะ
แล้วผมจะล้วงโมเลนนะครับ
ตัวแม่งถือมากเลยนะเพื่อน
โห ค่อนข้างอึดเลยนะ
สวย
ผมยังกัก ulti ไว้อยู่นะทุกคน แล้วช็อตนี้ยูเอะไม่รอดครับ
เออสวย
อนาคอสมาผมกด ulti สวนครับ
ออฟกิโอ้ยแหลก
เก็บไป 3นะ
สวยเพื่อน
ช็อตนี้นี่ค่อนข้างสวยเลย
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วลิงอยู่ไหนโอ้ยลิงอยู่กับกู
แล้วเพื่อนเราโดนล้วงอีกแล้ว
โอ้โหเกือบไปสัตว์
แต่ลิงไม่น่ารอดนะครับทุกคน
สโลว์ให้เอาดิเออ
แล้วหมิงเอาคอสคิวผมไป ตอนนี้นะผมก็กลับมาทำเลนเหมือนเดิมนะครับ แล้วเหมือนว่ายูเอะรอดหรือเปล่า เหมือนจะรอดนะ
นครมาหายหมดเลยเนี่ยถอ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 ย
ก็ไปทำเลนก่อนนะครับ ฮะ แล้วหมิงเราฆ่าลิงได้ มันเก็บไป5ตัวนะครับหมิงเนี่ย เฮ้ยมันเล่นได้ว่ะทุกคนหมิง offlane ผมว่าผมต้องลองไปเล่นดูแล้วนะ
เนี่ย ดูไงเก่งดู ถอยถอยถอย
แล้วช็อตนี้เพื่อนเราตายหมดเลยนะครับ skill ว่าวอีกแล้ว ต้องรีบไปนะ
ช่วยทีมดิช่วยทีมดิ
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เรียบร้อย อาดูอินนี่ค่อนข้างอึดเลย หมิงเรายังไม่กลับเลยนะครับ
หมิงออฟสูตรไหนวะเนี่ย
เลือดยังโล ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็มาเอา object นะครับ
พี่มาเปิดพุ่ม เลย
ได้ buff มังกรทีมเราจะได้แบบตีแรงขึ้นเนาะ เอาแล้วช็อตนี้ stun โดนนาคอสครับ โอ้โห ผมต้องรีบเปิด ulti เข้านะครับ แล้วไม่ได้ kill โอ้ คือไบร์ทเนี่ยถ้าไม่ได้ kill นะครับ เลือดมันไม่เด้งนะทุกคน การที่แย่งไบร์ท kill เนี่ยเหมือนเป็นการฆ่าเพื่อนทางอ้อมเลยนะ แล้วก็ skill 1ของเรานะครับ มันเช็คพุ่มได้นะ ถ้ามีตัวอยู่ในพุ่มเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ
มาคอนเข้าหลังเพื่อน
แล้วก็ถ้าเราใช้ skill 1โดนพวก creep ป่าหรือว่าฮีโร่นะครับ มันจะติดสัญลักษณ์นะ แล้วพอเรากด skill 2 cooldown skill 2เราเนี่ยมันจะลดลงนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ สอนบ้างเนาะ เดี๋ยวแบบเล่นให้ดูอย่างเดียว ตอนนี้มันจะขึ้นบ้านแล้วลิงอยู่ซ้ายนะ อุ้ย ทุกคนเห็นไหม ผมตีนาคอส2ทีนะเมื่อกี้ แบบคีย์ล้วนๆเลย
โห ได้ไหมล่ะนั่นน่ะ
แต่ damage มันไม่พอนะ แล้วก็อันนี้ที่เลือดมันไม่เด้งนะครับ
ไม่น่ารอดอะกู
เพราะว่า damage หลักที่เราโดนจนเลือดหมดหลอดนะ น่าจะเป็น UA กับโมเลนนะครับ
โอ้แล้วกู skill ไม่โอ้ย
ไบร์ทเนี่ยจะ
ตีมานากูไม่มีให้กูเลยเฮ้ยเริ่มกี่วิวะ
รีมาก็ต่อเมื่อฆ่าตัวที่สร้าง damage กับเราได้นะครับ มันเหมือนเอาเลือดคืนมานะแต่เมื่อกี้เนี่ยอาดูอินเนี่ยเขายังไม่ทำอะไรผมนะครับ
โอ้ นี่ไปดูหลงป่ามันแน่เลย ตาท้ายครับตาท้ายตาท้ายจริงๆชนะก็ตาท้ายไอ้เหี้ย
ก็เลย เลือดไม่เด้งนะ แล้วช็อตนี้ผมมาดักลุงครับ
โห
ลุงเดินมา
อ้าว
แล้วผม skill ไม่โดนครับเมื่อกี้
อันตีกูไม่ออก
โอ้โห ลุง flick หนีผมแบบนี้ อันนี้ผมกด Recovery นะ
โดนตรงนี้ไอ้เหี้ย
<laughs> เกือบไม่รอดนะครับทุกคน แล้วช็อตนี้เหมือนจะมีคนแทะบนนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องไปปิดลิงแล้วนะ นี่กด ulti ไปนะครับ แต่ว่ามันไปแสดงของโมเลนเนาะ แล้วเปิด map ลิงไม่อยู่นี่ครับ มีที่เดียวครับตรงนั้น พุ่มเดียวเลย รอให้กบเช็คให้นะ นี่ฮะลิงโผล่แล้วทุกคน เรียบร้อยครับ สะบั้นคอขาดเลย ผมชอบไปมากเลยนะครับ ตอน late game เนี่ย เล่นสนุกดี แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยโคตรทรมานเลย เอาแล้วนาคอส และนาคอสทำอะไร ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะว่าตัวเองเนี่ยโผล่ map นะ ช็อตนี้น่าจะได้ dark แบบฟรีๆเลยนะครับ
มีซื้อเวลาให้เราอยู่
ป่าก็ตายด้วย หมิงเราเนี่ยล่อคนไว้ถึง2คนเลยอยู่เลนล่างนะครับ เฮ้ยหมิง offlane มันเล่นได้เหรอวะทุกคน ถ้าผมลองเล่นเนี่ยจะมีใครว่าผมไหม ของมันต้องลองนะ
ทีนี้ไม่ชินเลยไปเล่นกับ skin ไปเล่น skin กรเหมือนเดิมดีกว่าไอ้เหี้ย
แล้วช็อตนี้เรามาขึ้นบ้านนะครับ แล้วอาดูอินโดดมาอย่างนี้ เราตีธรรมดาก็แรงนะครับ โอ้โห แต่เหมือนเขาจะตีแรงกว่า ลิงมานะเมื่อกี้ อุ๊ย กด ulti ไม่ทันอีกแล้วทุกคน
โอ้โห แต่โยกหลบกูดีด้วยไงเมื่อกี้
แล้วช็อตนี้ warp ไป
หลุดไปเลยอ่ะเล่นไม่ได้เลย
รอดหรือเปล่า โอ้โห ทำไมเคียวมันหมดเร็วจังวะเมื่อกี้
มันไม่ใช่เกี่ยวอะ
แล้วช็อตนี้ creep ตีป้อมครับ ทีมเขาไม่เคลียร์ creep นะ น่าจะกันไม่ได้นะครับ มันม่วงถึง 3ตัว
เอาหมิงล็อกปีแต่ชนะ ไปนะเพื่อนไปแล้วไป
โอเคครับทุกคนเกมนี้ก็ชนะไปนะ ก็ใครชอบคลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนแบบนี้บ้างครับ ได้ยินเสียงคนอื่นบ้างนี่ไม่ใช่เสียงผมนะ ก็ถ้าชอบเนี่ยคอมเมนต์บอกผมนะ ผมจะได้ทำมาอีกนะครับทุกคน และเกมนี้เราก็ได้ MVP ไปนะครับ
May the light shine upon us.
ก็ไบร์ทเนี่ยเป็นตัวเก่งช่วง late game นะ ถ้ามาไม่ถึง late เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ